วันนี้อาหารอีสานครับ
เองจะได้
อาหารซอยจุครับ พี่ดำซอยจุหน่อย
เนื้อ
จุแซลมอน
วางฝาได้พี่ดำเห็นไหม ระวางฝากินได้ลืมไป
จุแซลมอนครับ นี่
โรงแรมร้องเลยไปเจอ คนก็กินแซลมอน
หาเรื่องไม่เป็นหาเรื่องไปกินตามมันเรียบร้อยเลย โอ้ โอ้
เป็นอะไรครับ
วืบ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 
นี่ของแท้ แล้วก็จิ้ม
อื้อหือ
แบบนี้นะฮะ
นี่ถ้าเป็นงานแท่งจะถ่ายรูปโชว์ในแท่งอยู่ หันษาไม่กล้าโทร ไม่กล้าถ่ายโชว์
ชีวิตหมุนต่อได้